ใส่บาตรวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนมาใส่บาตรวันอาทิตย์ที่ 11 เมษายนค่ะวันนี้มีข้าวมันแกงไก่ค่ะ อาหารถิ่นของคนสงขลาเลยนะคะแล้วก็มีต้มจืดผักกาดหมูสับค่ะข้าวเปล่าแกงส้มผักรวมค่ะแล้วก็มีซาลาเปาร้านน้ำเหนียวนะคะที่ศรีสุดาแล้วก็ ขนมปังกรอบแครกเกอร์มอลทีสค่ะแล้วก็มีมะม่วงเนี่ยค่ะเขียวเสวยค่ะมะม่วงมันโดนัทค่ะแล้วก็มีโฟโมสช็อกโกแลตค่ะ ก็มีเวตาซอยงาดำค่ะน้ำเปล่าค่ะขนมโคค่ะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะเพื่อนๆและทุกได้ศพไร้โรคไร้ภัยมีกินมีใช้ตลอดมั่งมีสีสุขบุญรักษาค่ะ เนี่ยค่ะเสียงเจ้าตัวนี้ค่ะเพื่อนๆควิกควิกควิกนกแก้วสวยค่ะ สอนนกแจ้งค่ะพี่ใส่นี่ข้าวมันแกงไก่ค่ะใส่ข้าวมันแกงไก่ ค่ะข้าวมันแกงไก่ใส่ไปทีละอย่างต้มจืดค่ะต้มจืดหมูสับข้าวเปล่าค่ะแล้วก็มีแกงส้มผักรวมแล้วก็มีซาลาเปาร้านน้ำเหนียวศรีสุดาแล้วก็มีหนมโดนัทหนมโคค่ะ มะม่วงมันเขียวเสวยค่ะก็มีแครกเกอร์มังพีสน้ำเปล่าค่ะแล้วก็มีโอวัลตินโฟโมสโอวัลตินแล้วก็มีเล็กตาซอยงาดำค่ะ
โตโยปุตโมเกติยมตุตังแล้วก็พันเตสพเพเจตุจเวโรโกวินาศตุมาเทววัตวันตรโยสุขีสุใจโนจาตารโรธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังติติจังติติกมังติติลาโภชยาสัพพะสวัสดีพระวันตุเต
สาธุสาธุสาธ
อ้าวหายทุกข์หายทุกข์หายุโรคหายภัย
อิดค่ะ ไปใส่บาตรมาแล้วนะคะ หนูมาเดินขึ้นเขาแล้วค่ะเพื่อนๆมาค่ะเดินออกกำลังกายกินลมชมวิวกับพี่หญิงสงขลากันนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะลุย ได้ยินเสียงนกเพื่อนๆ นั่งอยู่ตรงถนนทางเดินขึ้นเขาเนี่ยค่ะเพื่อน มาแล้วค่ะเพื่อนๆว้าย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  โอ้ย โอ้ย โอ้ยตัวใหญ่ตัวนี้ แดดร้อนแล้วค่ะ กอดอกพุธค่ะเพื่อนๆ กอดอกพุธ กอดอกพุธนะ โอ้ย เพื่อนๆ
อย่าพังลุงแจ้งแสงทองอาทิตย์สอดส่องทั่วท้องนภา หมู่ปักกิ่งและเจ้าก็บินเวียนวนโผกาจากคอนบินจรเข้าพนา แววชะนีมันร้องเรียกหัวเสียงดังฟังละรัวเรียกหัวของมา ทั้งเก่งทั้งกวางยืงยางเร่มทาลุกโลดตัวภาวะ
ซื้อน่องไก่ให้เจ้าลาเต้ อันนี้ไม่มีโครงไก่วันตลาดนัดวันอาทิตย์เขาไม่ขายก็เลยซื้อน่องไก่ ให้เจ้าลาเต้ชานมไม่เจอ ข้าวไปให้เด็กๆมาใส่บาตรกับพี่ซีค่ะวันอาทิตย์ส่วนใหญ่จะมาใส่บาตรกับพี่ซีนมค่ะ แล้วก็ต้องผ่านตรงนี้ค่ะ สวนหย่อมตรงนี้สองทะเลค่ะ ก็เราเลี้ยวขวาไป วันนี้ฟ้ามืดๆค่ะเพื่อนๆ นะคะเลี้ยวขวาไปนี่เช้านะคะ เช้าวันอาทิตย์ที่11ค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาไปทาง ไปกรมหลวงเนี่ยมันจะมีเนี่ยค่ะพญานาคพ่นน้ำค่ะ มันจะอยู่ปากทางเข้ากรมหลวงค่ะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ปรับปรุงนะคะ ใช้พื้นที่ไม่ได้ก็ปรับปรุง นะคะพอเลี้ยวเข้าไปนี้ก็จะเป็นกรมหลวง ค่ะ กรมหลวงค่ะเข้ากรมหลวงค่ะเพื่อนๆของเช้าวันอาทิตย์ที่11เมษาค่ะ จอดก่อนพี่ ลูกเต้ เต้ เต้เต้ เต้เต้ เต้ลูก ตัวอื่นมากินนะ นี่เร็วเร็วเต้กินเร็วๆมามามา นี่ เร็วก่อนชิมเต้เร็วพี่ น้องชานมไปไหนแม่ไม่เจอมาเป็นอาทิตย์แล้วนะลูกนะ ลูกไม่ไปหาน้องล่ะ นะพี่เต้ ต้องไปหาน้องนะลูกนะ พี่ถ่ายรูปน้องไปกินข้าวได้ไหมพี่ แม่พี่ แม่พี่ เรือหางยาว คิดถึงน้องชานมจังเลย ไม่รู้อยู่ไหน ไปอยู่กับครอบครัวแล้วมั้งตอนเช้าวันอาทิตย์ที่ 11 เมษาค่ะ น่าจะฝนจะลงนะคะเพื่อนๆดูฟ้ามืดๆค่ะ ดูสิคะ ฟ้ามืดๆน่าจะมีฝนนะ นี่ค่ะ ดูสิคะ เรือสองลำนั้นก็จอดอยู่ตรงนั้นตั้งนานแล้วนะคะตั้งแต่เมื่อวาน ค่ะ ค่ะสบายดีค่ะ ค่ะ แกก็ฝากความคิดถึงมาด้วยค่ะ ค่ะคุณลุง แกก็ฝากความคิดถึงมาด้วยหญิงไปบ่อยค่ะป้าพรก็เป็นเพื่อนสนิทแม่หญิงค่ะ
เห็นแล้วไปช่วยขายขนม
ใช่ค่ะ
ก่อนจะซื้อบ่อยขนม
<laughs> เหลืออยู่คนเดียวแล้วค่ะเพื่อนสนิทแม่มี4คน
ไปซื้อบ่อยขนม
ค่ะป้าพรก็จำได้ค่ะป้าพรเขาฝากความคิดถึงมาด้วย <laughs> บอกคุณลุงคนกูขุด <laughs> คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกัน
<laughs> ค่ะ
บ้านเดิมอยู่โน่นนะ
ค่ะ นี่ค่ะฟ้ามืดๆเห็นไหมคะ ฟ้ามืดๆเช้าวันอาทิตย์ที่11 เมษายนค่ะ นะคะร้านประจำค่ะเส้นเล็กแห้งค่ะมีพี่กรณ์เขากินสายเล็กเส้นเล็กแห้ง พาพี่กรณ์มาชิมค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเจ้าประจำของหญิงนะคะ กรณ์เคยกินเส้นเล็กแห้งค่ะ หญิงกินเกาเหลาข้าวเปล่าเดี๋ยวหญิงกินทุกวันจะมีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเขาจะอยู่หน้าวัดกลางนะคะอยู่บนถนนหน้าวัดกลาง ตรงข้ามร้านเขาก็มี street art ด้วยนะคะเพื่อนๆ เนี่ยดูดิ บ้านเมืองสมัยก่อนก่อนสงครามโลก ถ้าเดินออกไปทางนี้นะคะก็เป็นถนนนางงามแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ยเลี้ยวขวาไปก็เป็นถนนนางงามแล้วค่ะ